อ่ะฟอสฟอรัสก็เหมือนกันให้เฝ้าระวังดูจากผลเลือดของคนไข้เองนะคะฟอสฟอรัสก็จะมีกลุ่มที่เราเคยคุยกันในเรื่องของไข่แดงเนาะอ่ะไข่แดงเอ่อเรื่องของถั่วนะคะต่างๆเนาะรวมถึงเรื่องของอาหารที่มาจากนมเนยนะคะอ่าพวกเบเกอรี่เอ่ยนะคะอ่ะขนมไทยต่างๆนะคะที่มีการใช้ไข่ใช้นมเป็นส่วนประกอบนะคะอันพวกนี้เราก็อย่าลืมไปไปเฝ้าระวังรวมถึงเครื่องดื่มนะคะที่สำคัญคือเครื่องดื่มนะคะอ่าน้ำอัดลมชากาแฟอะไรที่มีสีดำต้องระวังให้คนไข้ด้วยนะคะแต่ถ้า ฟอสฟอรัสเขาต่ำก็ ปล่อยปล่อยบ้างนะคะปล่อยฟรีบ้างนะคะ ส่วนน้ำนะคะน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเกินนะคะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะคะอ่ะฟอกไตด้วยเครื่องเนี่ยจะพบภาวะบวมน้ำค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งเพราะว่าเขาไปฟอกหลายวันครั้งไม่เหมือนฟอกด้วยตัวเองใช่ไหมคะฟอกด้วยเครื่องเหมือนเหมือนสะสมทุกอย่างไว้ในร่างกายอะแล้วรอวันปล่อยวันเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตัวเขาก็จะบวมนะคะโดยส่วนใหญ่บวมค่ะไม่ค่อยมีหายากที่จะแบบว่ามาตัวปลิวๆไม่บวมนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะบวมเพราะว่ามันเหมือนสะสมมาเยอะนะคะน้ำเนี่ยก็คือเราจะเอ่อให้อยู่ที่ประมาณแบบ รวมแล้วนะคะประมาณไม่เกินแปดร้อยมิลลิลิตรต่อวัน นะคะรวมในอาหารด้วยนะคะอย่าลืมไม่ใช่ว่าแนะนำแต่ เรื่องน้ำที่เขาดื่มนะคะเพราะว่าบางทีคือเขากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเออหรืออาจจะแบบกินซุปกินแกงจืดเงี้ยค่ะต้องให้เขาหักน้ำออกไปด้วยนะคะหรือกินอาหารทางการแพทย์ ก็อย่าลืมนะคะสมมุติว่าแปดร้อยเป็นอาหารทางการแพทย์ไปแล้วหนึ่งกระป๋องคือสองร้อยก็เหลือกินได้แค่หกร้อยนะคะอย่าลืมนะคะไม่อย่างนั้นคนไข้จะบวมน้ำจากการที่เราไม่หักน้ำให้เขานะคะแล้วก็ที่เราคุมน้ำให้เขาเนี่ยเพราะว่าเราไม่อยากให้ระหว่างที่เขาไปฟอกเนี่ยเขาต้องโดนดึงน้ำออกเยอะนะคะไม่อย่างนั้นคนไข้จะเพลียมากนะคะฟอกออกมานี่เหมือนแบบ คือระหว่างฟอกก็เหนื่อยระดับหนึ่งและฟอกออกมาเหนื่อยหนักกว่าเดิมก็มีนะคะใช้เวลาฟื้นตัวอาจจะวันหนึ่งพอวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นไปฟอกอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะวนลูปไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆซึ่งถ้าเรา ถ้าคนไข้คุมน้ำคุมแร่ธาตุไม่ดีเขาจะโทรมมากๆนะคะเนาะเพราะเหมือนเราต้องดึงดึงร่างกายตลอดเวลานะคะ อ่ะส่วนเคสล้างไตทางช่องท้องเนี่ย จะอาจจะมีทั้งแบบบวมและไม่บวมขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตนะคะถ้าเขาคุมอาหารได้ดีเขาอาจจะไม่บวมเลยนะคะเพราะว่า ก็เล่นเล่น ต้องฟอกกันทั้งทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็โอกาสที่มันจะบวมน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะเราก็จะแนะนำตามปกตินิดนึงก็ได้นะคะคือสามสิบ ตอนอ่าถ้าสมมุติว่าคูณง่ายๆก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เงี้ยค่ะซึ่งแทบจะไม่เหมือนเหมือนไม่ได้คุมน้ำเลยอ่ะก็คือกินปกติได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเคสที่ไม่บวมแต่ถ้าเคสบวมน้ำเราก็จะใช้เป็นวิธีก็คือให้ดูที่ปัสสาวะคนไข้สมมติว่าคนไข้ปัสสาวะห้าร้อยมิลลิลิตรต่อวันเนาะเราก็เอาห้าร้อยถึงแปดร้อยเนี่ยบวกเข้าไปนะคะก็คือจริงๆมันก็มาจากอันเดียวกันนั่นแหละค่ะนะก็คือบวกกับปริมาณปัสสาวะถ้าเขายังปัสสาวะได้แต่ถ้าเขาปัสสาวะไม่ได้เป็นศูนย์ก็หมายถึงเท่ากับคนที่บวมน้ำในเคสฟอกไตด้วยเครื่องอะล่ะค่ะเนาะก็คือแปดร้อยมิลลิลิตรต่อหนึ่งวันนะคะแล้วก็พยายามถ้าคนไข้บวมน้ำทั้งสองคนเลยนะทั้งสองแบบให้คุมโซเดียมนะคะเพราะว่าโซเดียมเป็นเกลือเอ่อเป็นตัวตัวหนึ่งที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยบวมเลยนะคะเพราะว่ามันดึงช่วยดึงน้ำคือถ้าโซเดียมเกินเมื่อไหร่มันจะดึงน้ำไว้ในร่างกายไม่ยอมขับออกเหมือนเวลาคนที่เขาลดน้ำหนักอะค่ะลองไปถามเขาได้เลยถ้าเขาวันเนี้ยสมมติว่าวันเนี้ยเขาเผลอกินอาหารไม่ใช่อาหารคลีนขึ้นมาเกิดแบบไปกินข้าวกับเพื่อนอ่ะแล้วก็มันก็โซเดียมปกติอ่ะเหมือนเรากินอาหารทั่วไปแต่สำหรับเขาเนี่ยมันไม่ใช่อะค่ะสำหรับเขามันไม่ใช่อาหารปกติสำหรับที่เขากินทุกวันทุกทุกวันเขาอาจจะต้องกินคลีนอย่างเงี้ยพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บเขาก็จะบอกเลยว่าเขาต้องกินน้ำเยอะๆเพื่อรีดโซเดียมออก แล้วน้ำหนักเขาจะลง เพราะว่ามันมันดึงน้ำไว้ตัวเขาจะบวมอะค่ะพวกเนี้ยเขาจะรู้ตัวเลยถ้าเขากินเข้าไปปุ๊บเขาจะเริ่มบวมเขาจะเริ่มบ่นว่าโอ้ช่วงนี้แบบบวมจังเลยอะไรเงี้ยต้องกินน้ำเยอะๆนะคะอันเนี้ยวิธีเดียวกันนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาวะบวมให้ลดการกินโซเดียมคุมโซเดียมไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมเรื่องของปริมาณน้ำที่อยู่ในอาหารนะคะถ้ามีอาหารทางการแพทย์ให้หักน้ำออกไปด้วยนะคะอ่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะแบบกินข้าวแทบไม่ได้เลยนะคะเอ่อต้องกินอาหารทางการแพทย์วันหนึ่งสองกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะก็หักไปสี่ หักไปสี่ร้อยนะคะก็จะดื่มน้ำได้นิดหน่อยเนาะซึ่งสารอาหารที่เราคุยกันวันนี้ค่ะมันก็คือเป็นกลุ่มที่เราเคยคุยกันตอนระยะก่อนฟอกแหละอาจจะมีเพิ่มแค่บางตัวนะคะเป็นเรื่องของไขมันเนาะกับเป็นเรื่องของกลุ่มวิตามินซึ่งกลุ่มวิตามินก็เป็นกลุ่มที่คุณหมอจะเป็นคนดูแลอยู่แล้วนะคะแต่ถามว่าสำคัญไหมก็คือสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อการคุยกับคนไข้ของเราว่า คนไข้มีอาการอะไรยังไงบ้างบางทีคือเขาเป็นตะคริวอ่ะเราก็จะงงๆว่าตะคริวเกี่ยวอะไรกับเรานะคะแต่มันเกี่ยวกับแร่ธาตุที่มันไม่สมดุลนะคะดังนั้นก็อย่าลืมดูเรื่องแร่ธาตุให้คนไข้ด้วยนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำอย่างที่บอกย้ำอีกรอบนะคะว่าหักจากในอาหารด้วยนะคะถ้าเขามีการกินอาหารที่เป็นกลุ่มมีน้ำก็ให้หักออกนะคะแล้วก็พยายามแนะนำว่าน้ำที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้ก็คือน้ำเปล่านะคะให้เขากินเป็นน้ำเปล่าเนาะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องแร่ธาตุที่มันเกินนะคะหรือแบบว่าคนไข้ชอบกินน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยเออให้แนะนำเขาไปกินเป็นน้ำทั่วๆไปได้เลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีแร่ธาตุที่เกินได้นะคะ รู้สึกว่ามันต่างไหมคะต่างจากของเดิมไหม เราเราเคยอย่างตอนตอนก่อนที่จะมาคุยกันเนี่ยเราเคยแนะนำอะไรแล้วมันไม่เหมือนกับตรงนี้มั้งไหมคะ
ไอ้ความจริงเนี่ยมันล้างออกไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะนึกว่าทานได้เป็นปกติเหมือนคนปกติเลยนะเพราะเดี๋ยวมันก็ไปล้างอยู่ดี
จริงๆถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ค่ะถ้าน้ำยา มันไม่ใช่น้ำยาที่มีมีสะมีแร่ธาตุผสมแต่มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะน้ำยาแต่ละตัวก็จะมีแร่ธาตุของมันเพราะฉะนั้นเวลามันเข้าไปอะค่ะสมมติว่าเออเราเคยโพแทสเซียมไม่เคยเกินเลยโพแทสเซียมดีตลอดแต่น้ำยาที่เราใช้เนี่ยดันเป็นเบสที่มีโพแทสเซียมเวลาเรากินอาหารเหมือนเดิมแต่เราใส่น้ำยาเข้าไปทุกครั้งอะค่ะมันโพแทสเซียมมันก็จะค่อยๆเกินทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนวันหนึ่งมันก็จะเกินพอเกินแล้วเรายังไม่คุมอาหารคือเรายังยังกินเหมือนเดิมอะเพราะเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเราก็กินแบบเนี้ยแล้วแร่ธาตุโพแทสเซียมก็ไม่เคยเกินแล้วเราก็ยังไม่คุมอย่างเงี้ยค่ะมันต่อไปมันก็จะ ยังไงมันก็จะมีปัญหาทันที เออเพราะฉะนั้นคือมันเกี่ยวข้องกับน้ำยาคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารคนไข้อย่างเดียวถึงบอกว่าเคสฟอกไตแล้วเนี่ยต้องเช็คแร่ธาตุ บ่อย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นคนไข้ก่อนฟอกไตอะค่ะหมอไม่ค่อยเช็คหรอกโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอะไรเงี้ยน้อยเพราะเขาจะไม่ค่อยเจาะนะคะเขาจะเจาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ บี ยู เอ็น ครีเอตินีนเจาะแค่นั้นแร่ธาตุก็จะไม่ค่อยเจาะถ้าคนไข้ไม่ขอแต่ถ้าเป็นเคสฟอกไตแล้วเนี่ยทุกครั้งที่พบหมอทุกครั้งที่ต้องตรวจนะคะเขาจะเจาะเพราะว่าเขาจะไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องให้น้ำยาอะไรคนไข้ คือมันต้องเปลี่ยนกันตลอดอะค่ะใช่น้ำยาแต่ละตัวไม่เหมือนกันมีการใช้อาจจะแบบตัวนี้ข้อจำกัดคืออย่างเช่นว่าตัวนี้เบสเป็นโพแทสเซียมอีกตัวนึงอาจจะเป็นเบสโซเดียมอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถ fix ได้ว่าคนไข้คนนี้ต้องกินแบบนี้ มันต้องดูแบบ ไปเรื่อยๆเลยคือมันไม่ได้ว่าคนไข้คนนี้ขาดก็คือจะขาดไปตลอดนะคะ
ขาดเลยขาด
ไม่ มีวันหนึ่งเขาอาจจะขึ้นเด้งขึ้นมาก็ได้นะคะ
แล้วอย่างลูกค้าที่ ล้างไตเองที่บ้าน
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยามันจะเป็นแบบเดียวตลอด
ใช่ใช่โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบเดียวตลอด ยกเว้นว่ามีเหตุอะไรที่ต้องเปลี่ยนน้ำยา
แล้วเขาต้องไปหาหมอเพื่อจะไปตรวจเลือด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่เขาก็จะเหมือนต้องไปพบแพทย์ทุกสามเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยตามปกติ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเจอเดือนหนึ่งส่วนใหญ่จะเจอเดือนตามรอบนะ
อ่ะ อ่าใช่ใช่ บางทีเดือนนึงเขาอาจจะต้องไปเอาน้ำยาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างเช่นว่าไม่สามารถจะสต็อกทีละสามเดือนก็ต้องไปพบหมอทุกเดือนพอพบหนึ่งหนึ่งอ่าพบหมอครั้งหนึ่งหมอเขาต้องตรวจเลือดอยู่แล้วต้องตรวจแร่ธาตุเป็นหลักคือยังไงส่วนใหญ่พวกเนี้ยนอกจากฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะเขาจะตรวจแคลเซียมด้วยตรวจวิตามินดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีผลหมดพอแคลเซียมตกฟอสเฟตเกินเดี๋ยวคนไข้ก็กระดูกพรุนเป็นตะคริวขึ้นมานะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ มันจะต่างจากคนไข้ก่อนฟอกมากนะคะคนไข้ก่อนฟอกเนี่ยเราพูดอย่างเดียวเลยพูดง่ายๆคือคุณคุมแค่ตรงเนี้ยคุมแค่แร่ธาตุตัวเนี้ยสามตัวหลักๆเนี่ยโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสกินสามตัวนี้ให้น้อยที่สุดเราพูดแค่นี้แต่ถ้าเป็นคนไข้ฟอกไตแล้วเราไม่สามารถบอกเขาอย่างนั้นได้ค่ะเพราะเขาจะแย่หนักได้ถ้าเราพูดแค่ประโยคเดียวไม่มีการแนะนำที่ที่ก้อยเจอที่โรงพยาบาลนะคะถ้าเป็นฟอกด้วยเครื่องเนี่ยจะมาด้วยบวมแบบบวมอลึงชึงมาเลยนะคะแล้วก็อัลบูมินตกกระหน่ำเพราะว่าคนไข้กินไม่ได้อ่าพอกินไม่ได้ปุ๊บอัลบูมินมันก็ตกพออัลบูมินตกมันก็จะมีผลกับอาการบวมด้วยอัลบูมินเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องของสมดุลน้ำในร่างกายถ้าเขาบวมมาเนี่ยให้ตรวจอัลบูมินรอเลยค่ะยังไงก็ต่ำแล้วอัลบูมินเนี่ยเป็นตัวที่ชี้วัดความเป็นอยู่ความรอดของคนไข้
แล้วถ้าก่อนฟอกเนี่ยมัน อืม
ถ้าอัลบูมินต่ำมากๆมีโอกาสที่คนไข้จะเสียชีวิตเลยก็มีค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นโปรตีนตัวหนึ่งที่ไว้ชี้วัดความสมบูรณ์ของร่างกายอะค่ะ
นั่นน่ะสิแล้วแล้วมันไออาหารทางการแพทย์ที่พูดว่าเนี่ยมีแบบเติมอัลบูมินด่วนๆ
มีค่ะ มันมันจะเป็นสูตรคือสูตรมันนะคะมันสำหรับ ให้กินเพื่อเพิ่มโปรตีนอยู่แล้วแล้วก็เหมาะสำหรับคนไข้ฟอกไตอยู่แล้วซึ่งในสูตรเขาเนี่ยอาจจะมีการเติมสารที่ทำให้อัลบูมินมันฟื้นตัวด้วยเออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสกินไม่ได้เนี่ยให้เขาไปกินเถอะคือแนะนำเขาเลยว่าถ้าคุณไม่มีติดเรื่องงบนะ ลงทุนอันนี้อีกอันหนึ่งแบบอย่างน้อยให้ได้วันละกระป๋องก็ยังดีคือให้มันได้ฟื้นบ้างนะคะ
แต่ที่ขายออนไลน์อยู่แล้วเป็นผงให้เอามาชงเองอย่างเงี้ยไม่แนะนำ
อันนั้นไม่ใช่ใช่ค่ะต้องเป็นอาหารทางการแพทย์ที่เขียนเลยว่าสูตรสำหรับฟอกไต อืมเนาะ มีขายมีขายถ้าฟอกไตแล้วไม่ต้องกังวลค่ะมีขายแต่ถ้ายังไม่ฟอกไตเนี่ยอย่าเพิ่งไปหานะคะมันไม่มียังไม่มีเนาะเดี๋ยวต้องรอให้บริษัทที่ที่บอกอะค่ะเขากำลังจะเอาออกมาขาย
อืม
เนาะซึ่งจริงๆหนูก็งงว่าเฮ้ยทำไมคนไข้แบบฟอกไตมีมีอาหารทางการแพทย์ขายอะแต่สูตรยังไม่ฟอกเนี่ยมันไม่เคยมีนะคะจนกระทั่งเนี่ยบริษัทนี้มาเสนอว่าเออเขาจะเอามาเขาแบบเพิ่งคิดค้นได้อะไรเงี้ย
เพราะมันมีเคสที่ไตเวลาไตอักเสบแล้วไตรั่ว
อืม
โปรตีนรั่วแล้วก็ให้ทานชงโปรตีนทานเพิ่ม
อืม อ่ะ
อะอย่างนั้นเนี่ยไตยังไม่ได้ยังไม่ฟอกนะ
อืม
แต่ว่าจะทานไอ้โปรตีนสกัดอย่างนี้ได้จริงหรือเปล่า
ถ้าสมมุติว่าเป็นเคสไตรั่วค่ะแล้วแล้วไตไม่ได้หมายถึงว่าไปเช็คค่าไตแล้วค่าไตไม่มีปัญหานะคะหมายถึงว่าอะบูมิเอ่อตัวเขาเรียกว่าครีเอตินีนกับ บี ยู เอ็น ปกติแต่แค่ว่าตรวจปัสสาวะแล้วปัสสาวะมีไข่ขาวรั่วอย่างเงี้ยโปรตีนก็อาจจะเสริมได้อ่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นเคสแบบว่าไตเริ่มไปแล้วเลยทำให้ไตมันไม่กรองไอไข่ขาวไออย่างเงี้ยกลับกันนะคะไม่ได้นะ
อ่า ทานไม่ได้
ไม่ได้นะเออคือมันขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุคือเกิดจากอะไรบางคนเนี่ยเกิดจากการอักเสบเลยทำให้ไข่ขาวรั่วไปในปัสสาวะอันนี้เป็นความผิดปกติไม่ได้ผิดปกติที่ไตคือผิดปกติมาจากการอักเสบของเขาอันเนี้ยสามารถกินชดเชยได้อาจจะช่วยให้เขาแบบอย่างน้อยก็ชดเชยไอ้ส่วนที่รั่วไปอะค่ะแต่ถ้าเป็นเคสที่ไตพัง แล้วทำให้มันรั่ว คือมันมันคนละเหตุผลเนาะไอ้อย่างเงี้ยกินเสริมไม่ได้นะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็ไตก็จะพังกว่าเดิมเนาะ
อันนี้สังเกต อันนี้สังเกตได้ที่ค่าของเสียมันจะมัน
ใช่ให้ดูที่ค่าของเสียใช่ค่ะเนาะ โอเคสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะก็เรายังไม่เคยพูดกันนะคะเราแบบดูแลแต่เคสระยะแบบก่อนเป็นมาตลอดนะคะโอ้เราติวกันเข้มมากเราติวกันทุกสารเลยนะคะแต่ว่าเคสหลังฟอกแล้วเนี่ยเราไม่เคยคุยกันเลยนะคะซึ่งจริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างมีความต่างแบบพลิกด้านเลยนะคะดังนั้นก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ให้แบบพี่ๆแต่ละคนทราบเนาะว่าถ้าเรามีเคสคนไข้ฟอกไตเราจะต้องคุยกับเขายังไงนะคะเพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถดูแลเรื่องของอาหารเขาได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพตรงส่วนที่เราให้คำแนะนำเขาเพิ่มเติมนะคะซึ่งสารอาหารที่เราจะให้เขาเนี่ยช่วยฟื้นฟูเรื่องของไตนอกเหนือจากการคุมอาหารนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ คุยกับคนไข้เยอะๆนะคะเคสหลังฟอกนะคะคุยกับเขาเยอะๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการแชร์ในเรื่องของอาหารหลังฟอกไตไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนมีอะไรสงสัยหลังจากนี้ก็สอบถามส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ